โอเคครับผมชื่อนายอานนท์ ศรีราษฎร์นะครับ ก็วันนี้เราจะมาสรุปบทที่ 3 นะครับ เรื่องโมเมนตัมและการดลเนาะ ก็โมเมนตัมเนี่ย มันจะมีสูตรหรือว่าเทคนิคในการจำเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปครับ ทีนี้มาดูกันก่อนว่าหน่วยของมันคืออะไร หน่วยของมันก็คือกิโลกรัมต่อเมตรต่อวินะครับ ก็เป็นเวกเตอร์หรือว่าจะเป็นนี้ก็ได้ ทีนี้นาโมเมนตัมเนี่ยครับ มันก็จะมีสูตรเนาะ ก็จะเป็น P เท่ากับ mu นะครับ ไอ P ตัวนี้มันจะเป็นเวกเตอร์นะ ส่วนตัว m ตัวนี้ก็เป็นมวล u ตัวนี้ก็เป็นความเร็วต้น แต่ว่าเป็นหน่วยของเวกเตอร์ด้วยนะครับ ทีนี้ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนาะ ก็จะเป็นพวกนี่เดลต้า P แล้วก็จะมีหน่วยเหมือนเดิมก็เป็นกิโลคูณกับเมตรต่อวิเนาะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่า มวลก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีความเร็วต้นเนี่ยเป็นเวกเตอร์ตัวเนี้ย เราก็จะจับเลยว่าเป็น p 1เวกเตอร์ตัวเนี้ยเท่ากับ mu เนาะเวกเตอร์เนาะ ทีนี้อ่ะมวล2มวล2มีความเร็วเป็น v เวกเตอร์เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น p 2 m v เวกเตอร์นะครับ ทีนี้มันก็จะมีสูตรอีก แปลงมาเป็นสูตรก็เป็น p เนาะเท่ากับ p 2ลบ p 1 เดลต้า p นะครับ ก็อีกอันนึงจะเป็นเดลต้า p เท่ากับ mv ลบ mu เนาะ ก็คือแปลงมาจาก p 2กับ p 1เนาะ แต่อันเนี้ยเราก็ต้องจำนิดนึง อันเนี้ยส่วนมากครับใช้บ่อยมากเนาะ ใช้ประจำเลยเดลต้า p เท่ากับ m คูณ v ลบ u เนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นการดลครับ การดลจะมีตัวแปรง่ายเลยคือตัว i เนาะ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือกิโลกรัมคูณเมตรต่อวิเหมือนเดิม การดลนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม ก็จะมีเป็น I เท่ากับเดลต้า P เท่ากับ m v ลบ u ก็แล้วแต่เราจะใช้เลยครับ จะใช้อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เลือกแล้วแต่เราจะเลือกใช้ในโจทย์ว่าโจทย์ต้องการถามแบบไหน ต่อไปครับ การดลและแรงดลนะ ก็จะเป็นการที่แรงดลเนี่ยเหมือนแบบเข้าหากำแพงแบบยิงทะลุพุ่งอะไรเงี้ยเข้าหากำแพง มันก็จะมี u ก็คือความเร็วก่อนที่มันจะชน ก็คือเหมือนความเร็วต้นปกติ v ก็คือความเร็วหลังชนเนาะ แล้วก็ส่วน F ก็คือแรงดล มีหน่วยเป็นนิวตัน V มีหน่วยเป็นเมตรต่อวิ U เป็นเมตรต่อวิเหมือนเดิมปกติ แล้วเมื่อมีสูตรก็คือ F ดลเท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T เท่ากับ I ส่วนเดลต้า t แล้วก็เท่ากับ m v ลบ u ส่วน t นะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้เหมือนกันเราจะจับคู่นี้ก็ได้ หรือว่าเป็น f I อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น F แรงดลเท่ากับอันนี้ก็ได้แล้วแต่โจทย์ที่เราจะต้องการหาหรือว่า โจทย์ที่เขาให้มาว่ามีตัวอะไรบ้าง สามารถใช้สูตรไหนได้บ้าง นะครับ ทีนี้ มาเป็นกราฟนะ กราฟอันนี้จะเป็นกราฟของ FT นะ เป็นกราฟของแรงดล เราหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยได้จากแรงดลก็คือ I นะครับ เท่ากับเดลต้า P เนาะ แต่ว่ามันเรื่องนี้มันต้องใช้กฎการอนุรักษ์ของโมเมนตัมยึดทิศ U เป็นหลักเลยนะครับก็ข้อสังเกตเลยจำไว้เลยก็ดี มันก็จะมีสูตรอีกว่า ซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลัง นะก็ตัวอย่างเรามาดูตัวอย่างกัน มันก็จะเหมือนว่า ตัวก่อนเนี่ยมวลเนี่ย U ความเร็วต้นเนี่ย ไปทางขวา ส่วน M2 เนี่ย ความเร็วต้นไปทางซ้าย ส่วนอันหลัง M1 มีความเร็ว V1 ไปทางซ้าย M2 V2 ไปทางขวา อะไรเงี้ยแล้วก็จะมาดูกันมันแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็น P ก่อนเท่ากับ P หลังเนาะซิกมา P เท่ากับซิกมา P หลัง อ่ะ เราก็จะแทนสูตรเลยว่า m v1 บวก m2 ลบ u2 เท่ากับ m1 ลบ v1 บวก m2 v2 นะครับ เราก็จะมาดูอ่ะ exercise 2 กัน ก็เหมือนอันนี้มวลอันนี้ไปทาง u นะความเร็วต้นไปทางขวาเนาะส่วนอันเนี้ยไม่มีแรงอะไรเลย ไม่มีไป เพราะฉะนั้น มันก็จะไปด้วยกันปุ๊บ อันนี้ 2 อันนี้กันปุ๊บ ไปเป็น v มันก็จะเป็นซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง นะครับ มันก็จะมีสูตรอ่ะ m1 v1 เท่ากับ m1 บวก m2 v นะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันต่อ เรื่องต่อไปครับเป็นของการชนเนาะ ก็ยังอยู่ในบทที่ 3 เหมือนเดิม การชนเนี่ยมันมีชนแบบยืดหยุ่นกับชนแบบไม่ยืดหยุ่น อ่ะ เราดูอันแรกก่อน ชนแบบยืดหยุ่นคืออะไร เหมือนสปริงครับ เป็นสปริงยืดหยุ่นอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็น P ไอซิกมา P เนาะ ก่อนเท่ากับซิกมา P หลัง เราก็เหมือนใช้กฎอนุรักษ์ด้วยครับ อันนี้เป็น EK เนาะ เราเคยเรียนกันเราก็คงจำได้ EK ก่อนเท่ากับซิกมา EK หลัง ทีนี้ก็จะมีสูตรอีกปุ๊บ ตรงนี้ไปเป็น U1 บวก V1 แต่เป็นเวกเตอร์นะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ เท่ากับ U2 เวกเตอร์บวก V2 เวกเตอร์ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบไม่ยืดหยุ่นกันบ้าง ไม่ยืดหยุ่นก็จะเป็นซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลัง มันก็คล้ายๆกับยืดหยุ่นแหละครับ แล้วก็จะเป็นซิกมา P เอ้ยซิกมา EK ก่อน กฎอนุรักษ์เหมือนเดิม แปลงมาเป็นซิกมา E หลัง ก็คล้ายๆกับยืดหยุ่น แต่ว่าทีนี้มันจะไม่เหมือนกับตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็น EK ที่มุมครับ เราก็ต้องเอามาดูกันว่าเป็นซิกมา E ก่อนลบซิกมา EK หลัง เนาะ โอเค แต่ว่าการหมุนเนี่ยมันก็ เรา ก็มี 2 แบบอะเนาะ การหมุนก็คือ 2 มิติ การหมุน 2 มิตินะครับ ก็จะมีไม่บอกมุมเซตา เราก็ไม่ยากเลย ใช้พีทาโกรัสในการแก้ แล้วก็มุมสามเหลี่ยมมุมฉากอะเนาะ เรียนกันมาแล้วสามเหลี่ยมมุมฉากก็ตามทฤษฎีไปว่ามันถามอะไรบ้าง ส่วนบอกมุมมาเนี่ย บอกมุมเซตามาเนี่ย ให้ใช้แกน x กับ แกน y เป็นตัว แตกเนาะ ไซน์กับคอส ความเร็วก็ คิดในแกนเอา แยกแกนคิดเอาว่าเป็นไซน์หรือเป็นคอส ก็ชิดมุมเป็นคอสนะ ไม่ชิดเป็นไซน์ ก็จำมาไว้ครับ อันนี้ข้อสำคัญเลย ถ้าเราแตกไม่ถูกก็ทำโจทย์ยาก ทีนี้ มาดูกันต่อ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า บอกมุมเซตาเป็นคอสไซน์เนี่ย มันก็จะประมาณตัวอย่างแบบนี้ครับ ตัวอย่างแบบนี้เนาะ เนี่ย ตัวแตกแรงปุ๊บปั๊บไป อันนี้แรงที่ดึงขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็แตกไปซ้ายขวาบนล่าง ก็แล้วแต่เราจะแตกครับ เพราะว่าเราจะแตกความ ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆครับ มันก็จะได้ ทีนี้ มาดูกันแบบชนแบบไม่ระนาบบ้าง อันนี้เป็นเรื่องการหมุนนะครับ 2 มิติ เหมือนโมเมนตัม นะ อันนี้เป็น ชนแบบไม่ระนาบนะ ก็เราต้องเหมือนเดิม แตกไซน์คอสว่ามันเป็นมุมชิดมุมหรือว่าไม่ชิดมุม แล้วมันก็จะมี A เนี่ย พอมันเคลื่อนไปปุ๊บ B เกิดการระเบิด ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนแบบว่า แรงขึ้นไป VA เท่ากับ U cos เซตานะครับ ก็จะมีมุมเซตา มีความเร็ว แตกออกมาเป็น VB เท่ากับ U sin เซตาเนาะ มันก็เหมือนเป็น มันเป็นการระเบิดนะครับ ทีนี้มาดูว่าการระเบิดคืออะไร การระเบิดเนี่ยมันก็เหมือน กฎอนุรักษ์ครับ ใช้เหมือนกฎอนุรักษ์เลย แต่ว่าเป็น EK 1 มันจะน้อย ซิกมา EK 1 มันจะน้อยกว่าซิกมา EK 2 เราก็จะมีอันนี้ ส่วนอันนี้เป็น EK เพิ่มเท่ากับ ซิกมา EK 2 ลบซิกมา EK 1 นะ เราก็จะเป็นการระเบิดแยกชั้น ซิกมา P1 เท่ากับซิกมา P F แรงเสียดทานเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ก็เหมือนอันนี้มาต่อเวกเตอร์กันนะครับ หัวต่อไอ หางต่อหางเนาะ มาต่อกันไปปุ๊บ ขึ้นขึ้นขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ เรามาดู แบบฝึกหัดกันสัก มีแบบฝึกหัดมาให้ประมาณ ข้อหนึ่งครับสำหรับการเรื่องการ โมเมนตัมเอาโมเมนตัมก่อนโมเมนตัมก่อน ทีนี้ดูเรื่องโมเมนตัมครับ มันบอกว่า วัตถุมวล 2 กิโลกรัม กำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที จะมีโมเมนตัมเท่าไหร่ วิธีทำเนาะ ก็มันบอกว่าอะไร มันบอกว่ามวล มี 2 กิโลกรัม มีอะไร มี m เนาะ m 2 กิโล กำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือด้วยความเร็ว 10 ความเร็วนี่ก็คือ 10 ก็คืออะไรครับ คือ v เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีเนาะ ปัญหาอะไรมันหาตัวโมเมนตัม ก็คือหาตัว p เนาะว่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ จากสูตร เรารู้อะไรบ้าง รู้ m เนาะ รู้ m เท่ากับ 2 รู้ v เท่ากับ 10 ก็ไม่ยากเลย ใช้สูตร p เท่ากับ m คูณ v นะครับ พอใช้สูตร m คูณ v ปุ๊บ เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง มี m เนาะ m เป็น 2 ไม่ต้องแปลงอะไร เป็นกิโลปกติ ความเร็วก็คือ 10 เนาะ 10 เมตรต่อวินาที โอเค เราก็คูณกันปุ๊บ ได้ 20 กิโลกรัมต่อเมตรต่อวิ ก็คือเหมือนคูณกันนะครับ อันนี้เป็นกิโลกรัม อันนี้เป็นปริมาณไอตัวหน่วยของมันนะ หน่วยมันก็จะต่อกัน แล้วเขาถามอีกว่าเขาไม่ได้ถามทิศใช่ไหมครับ ถ้าเราสมมติว่าเขาถามทิศว่าทิศไหนก็จะตอบไปว่าไปทางทิศเหนือเนาะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการทำโจทย์นะครับ อ่ะ อีกเรื่องนึง มาดูเรื่องการชนกันบ้าง การชนเนาะ วัตถุมวล 2m ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที เข้าชนวัตถุมวล m เนี่ย ซึ่งวัตถุมวล m อยู่นิ่งๆครับ อย่างตรงๆแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์เนาะ มวลทั้งสองเนี่ยมีความเร็วเท่าใดภายหลังจากการชน อ่ะ มาดูกัน รู้อะไรบ้าง รู้ m เนาะ รู้ความเร็วเนาะ รู้ v เนาะ อ่ะเราบอกว่า m อยู่นิ่งๆนะ แล้วก็มีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเราดูใช้สูตรเลยหา v ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่ามันต้องหา v ก่อนนะ เพราะว่าพอหา v เสร็จปุ๊บ ก็ได้ไปหาตัวอื่นต่อได้นะ แล้วก็เขียนเลยว่า v อันนี้ v 2เท่ากับ 2m 1 v 1ส่วน m 1บวก m อันนี้นะบวก2อ่ะ มีอะไรบ้าง มี 2 m 5ส่วนด้วย 2m บวก m แล้วก็คิดเลขไป ก็ผมคิดมาแล้วก่อนหน้านี้ก็จะเป็น 20 ส่วน 3 เนาะ เมตรต่อวิ อ่ะ แต่ยังไม่จบ และเราก็ต้องไปหาต่ออีก อ่ะ หาต่อนะครับ ก็คือ u บวก v 1เท่ากับ u 2บวก v 2เนาะ u ก็ 5 ความเร็วต้นนะครับ ผมพูดผิด ไม่ใช่ความเร็วปลายนะครับ อันนี้มันคือความเร็วต้นเมื่อเคลื่อนที่นะครับ เมื่อเคลื่อนที่ก็เหมือนแรกตอนแรกนะ เมื่อเคลื่อนที่ 5 อ่ะ v 1อ่ะ u 2ไม่มีนะครับ บวก 20 ส่วน 3 ที่เราหามาได้เมื่อกี้เนาะ เป็น v เนาะ อ่ะ แล้วก็คิดเลขเหลือ v ตัวหนึ่งเท่ากับ 5 ส่วน 3 เมตรต่อวินาที อ่ะ ตรงนี้ไม่มี 2 ตัว เราจะตอบว่าหลังจาก มวล 2m เนี่ย หลังจากที่เราชนมวล 2m เนี่ยชนไปนะครับ มวลอาจจะมีความเร็วก็คือตัวนี้ 20 ส่วนรูท3เอ้ย20ส่วน3นะพูดผิดนะครับ แล้วก็มี5ส่วน3เป็นลำดับก็คือเราเขียนใหม่นะครับ มันก็จะอธิบายได้ว่าหลังจากการชน มวล 2m อันนี้ไป พอชนมวล 2m ปุ๊บ จะมีความเร็วนะเป็น v ความเร็ว v นะครับ ความเร็ว v เนี่ยเท่ากับ5ส่วนรูท5ส่วน3 5ส่วน3อันนึงกับ20ส่วน3อันนึง นะครับ ตามลำดับไป เนาะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ในการทำโจทย์เนาะ ก็ต้องดูว่า รู้ตัวแปรอะไรบ้าง มีตัวแปรอะไรบ้าง ใส่สูตรอะไรได้บ้าง หาวิธีคิดก็พอแทนสูตรเสร็จก็คิดเลขครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ใส่หน่วยด้วยนะครับ อย่าลืมใส่หน่วยด้วยครับ ก็เป็นอันนี้ v เป็นเมตรต่อวิเนาะ โอเค ก็ขอจบ การรายงานสำหรับ โมเมนตัมและการชนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ